Passion มันเริ่มเริ่มต้นจากคุณพ่อครับผม คุณพ่อเป็นคนที่แบบชอบทำแบบ
อืม
home cooked meal อะไรอย่างเงี้ยแล้วดังก็แบบซึมซับมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแบบเอ้ยอยากทำเหมือนเขาอ่ะ
อืม อา อืม
ใช่เราก็เลยทำเองจับวัตถุดิบอะไรเองเราก็ทำเลย
เออ passion ตรงนี้เราเราอยากแบบไปสู่ระดับไหน
เอออือฮึ อืม
โอ้
สำหรับดังอ่ะ
สำหรับดังดังอยากจะให้ให้มัน โหไประดับไหนแล้วครับ
เออ
เอาจริงๆก็ ตั้ง goal ไว้ว่าถ้าเกิดแบบเฮ้ยเราแบบมีร้านอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีแบบแบบ happy แบบ enjoy แบบดูแล customer อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเออดังอยากทำเหมือนกันนะ
อา อะฮะอืม อืม แต่มาคนละด้าน
แบบ work ในเชฟ
อาแต่มาคนละด้านกับที่เราเรียนจบเลยนะ
ใช่แต่ดังอ่ะดังเรียนจบแบบวิศวะ
เออ
แต่ว่าอันนี้คือความชอบ
อา
อ่าเราแบ่งกันได้
อา
อร่อยไหมครับลูกอร่อยไหม
เอ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวไว้เอามาให้ชิมดีกว่า
คนอ่านไม่ นี่
เออ ยังไม่ได้ชิมเลยอะ
เราจะได้เจอกันวันไหนว่ากันดีกว่า นุ่มจนได้แผลมา
มี <laughs>
อ่ะนั่นแผลจาก
อันนี้คือมีดทำแผลจากการทำ
เออ
นั่นแผลจากประสบการณ์เหรอคะ
อาหารเหรอ
อันนี้คือเอ่อเรียกว่าเป็นประสบการณ์ดีกว่า เพราะ
อ๋อ
อันนี้ดังดังก็ไปทำเอาเรียกว่าทำ slow cook steak
อา
อ๋อ
แล้วดังอ่ะ ไปเรียนเทคนิคใหม่ ไปเรียนเองด้วยแบบ YouTube อะไรเงี้ย
เทคนิคเฉือนนิ้วตัวเองกินด้วยอย่างนี้เหรอ
เทคนิคการการเออยังไงเทคนิคยังไงอ่ะ
เอยอันนี้อย่าเลยดีกว่า เทคนิคหั่นเอ่อพวกหั่นกระเทียมอะไรเงี้ยที่มัน
อา
อ่า
ปกติเราจะใช้มือ ขอประคองมีดเอาไว้แล้ว
อ่า
อา
มันก็จะไม่โดน
อา
อ่า
แต่ทีเนี้ยดังอ่ะอยากใช้มือเดียว
อา
โดยที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วว่ามีดไม่มีดไม่ออกจากเขียงอะ
อ่า
อา
ก็คือเป็นอย่างนี้ไปเลย
อ๋อ
แต่ว่ามือไปอย่างเงี้ยแล้วเราเร็วมาก เรา
อ๋อ
เออ
ก็เลยแบบ เอ้ย จิ๊บจิ๊บ
อาจิ๊บๆอา
แต่ว่าเราเผลอตัว เผลอตัวก็เลยแบบเผลอไปโดนตรงปลายนิ้วนิดนึง
อา
แต่ความนิดตอนแรกเราก็คิดว่าแป๊บเดียวก็หาย แต่สุดสุดท้ายก็เจ็ดเข็มเขาก็บอกเหมือนเขาเป็นเรียกว่าภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อา อืม
ใช่ก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนมากกว่าแล้วก็แบบ
อืม
เออ อยากจะบอกว่าจุงแบบหล่อมาก
อา แต่พอเพื่อน เพื่อนไปทำก็เจอ drama เข้ามาเหมือนกันเนาะ
ๆอ๋อ
เรื่อง เรื่องการไปทำจมูกเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่ต้องไปดูอะไรนะครับ เพื่อนเพราะว่าคุณหล่อสุด
อา อา เพื่อนกำลังใจดีไหม
มั่นใจ
เพื่อนกำลังใจดีไหม?
ให้ให้กำลังใจครับผมก็ทักทักไปว่าเอ้ย
อา
get well soon นะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จริง
อา อา
ๆ ได้คุยกันตั้งแต่ เอ่อก่อนทำเราด้วยใช่ใช่ก็เออแบบอยากให้หายไวๆนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็จะแบบจามจามเลยตลอด
ก่อนก่อนทำอยู่แล้วใช่ไหม อาอา อา